อืม อ๋อก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ mid lane บ้างนะ เพราะว่าไม่เคยอัดโหมดนี้ลงเลย เลยจะมาอัดโหมด mid lane ใน YouTube บ้าง แต่ว่าจะมาเล่น Max ไง ไหนๆตัวมันก็เปิดฟรีแล้ว ก็เลยจะมาเล่นบ้างนะ เพราะว่าตัวมันน่าสนใจมาก ผมยังไม่ค่อยมีเงินไง เพราะว่าเพิ่ง สร้าง ไอ ดี ใหม่มาไง ไอ ดี เก่าหายนะ ไปครับก็ไปเล่นโหมด mid lane กันเลยนะ feat Han kemo ด้วยนะจริงๆอะคลิปเนี้ย
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
ใครบอกให้กลับไปกันบ้านอะ มามามา เซต item ไม่ได้จัดไว้เลยอะ
ศัตรูไปด้วยกัน
ไม่มีไม่มีของแท้งห้าม ออกอะไรได้บ้างแทงแม็ก นี่แล้วกัน บินไปสิ อืมอืมตาย เอาดินี่อีกตัวหนึ่งอุ้ย เอาเฮ้ยไม่ถอยไม่ถอยตายนะ ตายเลยอะถ้าถ้าเมื่อกี้เกี่ยวฟ้าทันนะ เกี่ยวหัวฟ้าแล้วข้ามไปมันมันทำอะไรผมไม่ได้นะ สวย สวยเอาเฮ้ย โอ้โหแล้วไปล็อกตัว โอเค ป้อมแตกแตกก็ดีแตกตาย กี่นะถ้ามันไม่ไป เฮ้ย โหอย่างไกลอ่ะ โอ้โห ไม่ได้เก็บงานเลย โอ้โหย อืมดูสวยจัดแต่เข้าไม่ทัน เข้าทันเข้าทัน เข้าทันบอกเลยเข้าทัน ไม่มีใจเย็น ไม่มีใจเย็นได้ไว้ได้ไว้โอ้โห ต้องแลกเท่านั้นนะ damage ล้วนครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เอ้า เดินผิดเลน ขอฟ้าดิ ขอฟ้า ใครจะตายนะ อีกี้ กี้ได้ รอรอ กลับบ้านหรือเปล่า ไม่กลับด้วย ไป อืม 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย ตายเขาตายขอร้อง สวย <laughs> ก็ไม่ตายอ่ะ โห ต้องแลกอย่างเดียวเลย ไม่มีทางรอดเลยบินไปแล้วอ่ะ ถอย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  โห ถ้าเกิดทันนะ อีกี้ตาย เฮ้ย แม็กออกตัดเลือด เกือบลืม เคียวดีวะ อีกี้ตาย อีกี้ ไม่รอดแน่ อืม นี่อะไร อืม ฮ่าฮ่า นี่คืออะไร อ๋อ โหลดไม่ทัน เอาแบตจะหมดอีก ไปไปไปเฮ้ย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  เฮ้ย แก๊ก แก๊กดึงแม่งจัด โอ้โห จะตาย จะตาย ออกของไม่เต็มเลย โอ้ยเดี๋ยวมันโดนพลังขึ้นเต่านั่นน่ะ ตั้งโลแล้ว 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 กลับไปเลยเดี๋ยวมาไว ไม่ต้องบินก็ได้นะ อุ้ย อีกี้ อีกี้ตาย มานามันถึก มานามันถึก ไม่มีใครซ้อนไงจริงๆอ่ะ จบได้เลยนะ เพราะว่าผมบินไปไง เรียบร้อย แม็กอย่างโหด เอ้า ได้ เอ็ม วี พี ไม่ตกที่แม็ก โอ้โห